ประชาชนนะคะต่างทยอยเดินทางกลับมาทำงานหลังวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์ทำให้บรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจันทบุรีค่อนข้างที่จะคึกคักนะคะ ขณะที่เจ้าหน้าที่คุมเข้มพนักงานขับรถให้ร่างกายมีความพร้อมอย่างเต็มที่ค่ะ บรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดจันทบุรีในช่วงสายของวันนี้ค่อนข้างคึกคัก มีประชาชนทั้งในจังหวัดจันทบุรีและต่างจังหวัดเดินทางมาพักผ่อนและกลับภูมิลำเนา มาจับจองซื้อตั๋วและนั่งรอรถโดยสารประจำทาง เพื่อเดินทางกลับไปทำงานค่อนข้างคึกคักหนาตา โดยผู้โดยสารส่วนใหญ่จะเดินทางกลับไปยังกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด เพื่อกลับไปทำงานในวันพรุ่งนี้ ทำให้สถานีต้องเตรียมความพร้อมของรถ และมีการสำรองเที่ยวรถไว้ เพื่อให้เพียงพอต่อการเดินทางกลับของประชาชนในช่วงนี้ ซึ่งจากการสอบถามเจ้าหน้าที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดจันทบุรีทราบว่า ในวันนี้ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารมีประชาชนเข้ามาใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ เพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนา และกลับไปทำงานที่จังหวัดต่างๆ อย่างคึกคัก เนื่องจากในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันเริ่มทำงานหลังวันหยุดยาว นอกจากนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ของสำนักงานขนส่งผู้โดยสารจังหวัดจันทบุรี ก็ได้มีการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน เพื่อให้ประชาชนมีรถโดยสารกลับถึงที่พักอย่างปลอดภัย และมีการวางมาตรการป้องกันอุบัติเหตุ โดยการตั้งโต๊ะเรียกตรวจแอลกอฮอล์และสารเสพติดของพนักงานขับรถและเด็กรถทุกคน ที่ให้บริการอยู่ภายในสถานีขนส่งผู้โดยสาร ซึ่งเป็นมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อให้ผู้โดยสารได้รับความปลอดภัยสูงสุดในการเดินทางทั้งในจังหวัดและออกต่างจังหวัด และเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้โดยสารตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้ดำเนินการมาเกือบทุกปีอีกด้วยค่ะ